รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับตอยกับพีเตอร์นะครับกับรายการเรนเดียร์ gear ห้า
เรเดีย gear ห้ารายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถเลยนะจ๊ะ
และนอกจากนี้นะครับเรายังมีช่องทางอื่นให้คุณผู้ชมได้ไปตาม Subscribe มากดไลค์มาตามลาวีพวกเราทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ด้วยจะ search คำว่า
เรเดีย gear ห้าตามนั้นนี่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 พิมพ์เลยพิมพ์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 
เรนเดียร์ gear ห้าตามด้านล่างนี้เลย อย่าลืมกดให้ครบด้วยนะสามอย่างเลยคุณผู้ชม
เออ
รายการของเรานะครับก็จะเป็นรายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถหยิบเอาเรื่องราวของการรถยนต์เนี่ยครับนำมาเล่านำมาสู่กันฟังนำมาเผานำมาเมาส์ที่คุณผู้ชมเหมือนกับเป็นเพื่อนคุณเลยทีเดียว
ใช่ก็จะเล่าแบบภาษาคนสนุกสนุกที่คุณไม่เคยดูมาเคยไหนมาก่อนเลยเนาะ
หรือบางทีภาษาหมาด้วยนะเพราะปากคุณผู้ชมพักหมาก่อนไปดูนกพิราบกันก่อนมา
ยังอยู่ในเรื่องกับยังอยู่ในวงการเกี่ยวกับสัตว์อยู่เนาะ
ใช่รายการเราอาจจะรายการสวนสัตว์หรือรายการรถก็ไม่รู้พบกับช่วง
นกพิราบคาบข่าวจ้า
นกพิราบคาบข่าวครับไปไปดูนกพิราบบินมาส่งข่าวดีกว่า
นี่เขาบอกว่าให้ฉันลดความสาวลงนะ
จริงเหรอเฮ้ยบางทีสาวหรือไม่สาวไม่ใช่ปัญหามะฉันก็ไม่ได้จะไป
อืม
review เครื่องสำอางนะทำไมหรอ
มา
ช่วงนกพิราบคาบข่าวคุณผู้ชมก็จะเป็นช่วงที่นกพิราบก็จะคาบข่าวในวงการรถยนต์เนี่ยนะวันละข่าวสองข่าวสามข่าวนำมาเล่าไปสู่กันฟัง วันนี้ข่าวแรกเลยดีกว่า
เบลเล่เปิดคัมภีร์จีน
คำจริงคืออะไร
เปิดคัมภีร์จับหินมาประดับยนต์
เฮ้ย
รู้จักกันหรือเปล่าเบลเล่เบลเล่เบลเล่
เดี๋ยวก่อนรู้หรือเปล่าว่าประดับยนต์คืออะไร
ประดับยนต์ก็คือการตกแต่งรถยนต์ไง
ใช่ไหมแล้วนี่จับหินมาประดับยนต์อย่างเงี้ยคุณพี่
เออ เอาดีๆ
จับหินมา
จับหินเออพูดชัดถ้อยชัดคำหน่อย
อืม เอาเหรอขอโทษอ่ะรู้จักกันมาอาเบลเล่เป็นยังไงบ้าง
เบลเล่เนี่ยเป็นรถระดับอภิมหาหรูเป็นงานประหนึ่งศิลปะศิลปกรรมยานยนต์เลยนะ
อืม ใช่เป็นงานฝีมือเลยอย่างนี้
เพราะว่า เอางี้พูดก่อนเบลเล่เนี่ยเหมือนกับรถทุกอย่างเนี่ยเขาเป็น handmade เลยนะไม่ว่าจะเป็นการเย็บการเดินด้ายการตกแต่งอะไรทุกอย่างอะ
ใช่ใช่ใช่ หรือแม้กระทั่ง
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ก็เป็นคนเดินด้วยมือ
ประกอบมือ
ใช่ไหม
เออ
เป็นคู่แข่งโรลส์รอยเลยนะเบนเล่อะถ้าใครไม่รู้จักก็รู้จักกันเนาะ
นั่นแหละ อืม ล่าสุดความอัศจรรย์รอหันกรันยอจากเทปที่แล้วเราเคยพูดในมาสด้าสองไปเนี่ย มาอีกแล้วจ้าด้วยการนำเอาหินไอหินเนี่ยไม่ใช่หินที่ใส่ข้อมือเป็นรูปประคำที่เขาฮิตกันไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณผู้ชม
เนี่ยก็ไม่ใช่การไปขุดเหมืองหินที่สระบุรีมาทำด้วยนะ
เออเอาหินมาเป็น option เสริม
อืม
ให้คุณคนที่ซื้อเบลเล่เนี่ยเป็น customize อ่ะแบบเลือกได้ว่าจะเอาหินประเภทไหน
ตกแต่งพิเศษใช่ไหมเพิ่มเงินจ่ายเงินเพิ่มเป็นความพิเศษ
เออ เดี๋ยว รถเดิมๆมันก็หนักอยู่แล้วนะ จะเอาหินมาทำไมวะ
ไม่ไง หินอันนี้ไม่เป็นไรเอามาเพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
รำลึกวันครูไงหินเนี่ยมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวก็มีชอล์กแล้วก็มีแปรงลบกระดานด้วยต้องพูดก่อนว่า
อืม
ไม่ใช่หินธรรมดาธรรมดา
เป็นหินประเภท
ควอตไซต์อันนี้เนี่ยเขาไปขุดกันเลยนะมาจากเมืองราชฐานแล้วก็เมืองอันตรประเทศที่ประเทศอินเดีย
ควอตไซต์อืม
ที่ประเทศอินโดนีเซียนะคุณผู้ชมเขาก็ไปขุดกันมาเลยหินเนี่ยนะพอเขาขุดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะไม่ทำอะไรเลยนะ
เออ ไม่ ไปผ่าไม่ผ่าไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายความว่าพอขุดเข้ามาเสร็จเนี่ยนะเขาเอาไปแปรรูป แปรรูปเสร็จปุ๊บ
เหนื่อยไหมเอาปกติแล้วกันเนาะ
เอาเอาจริงก็เหนื่อยว่ะ
เออ
เขาก็แปรรูปใช่ไหม
ไปผ่ามันกระแปรรูปคือเคลือบเรซินโปร่งแสง
หินแบบเนี้ยที่อยู่บนคอนโซลแบบเนี้ยกี่บาทพี่
อืม ไม่ได้มีการสนนราคานะจ๊ะ
เอาเหรอ
อืมจริงๆอยากได้สนใจไปติดต่อกันเอาเองทางเราไม่ได้รับไม่ต้องโทรมาหลังรายการนะคุณผู้ชมว่าเราจะต้องการหินประเภทควอตไซต์ไม่มีขายจ้าเอามาข่าวที่สองอ่ะฉันเล่าเอง
เอาข่าวที่สองดีกว่า
Mercedes-Benz E-Class
ดูมีพิรุธ
ใหญ่ครู <laughs> อย่ามองฉันไม่ใช่กล่องสามขนาด
ใหม่ ครวน
ทำไมครวน
ยอยักษ์ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ ยอยอหญิงไม่ใช่ยอยักษ์
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะคนเขียน headline เนี่ยก็ดูกำกวมเนาะทำไมต้องเอาคำว่าใหญ่กับครวนมาอยู่ติดกัน
กำลังหิวไงกำลังหิวดูคำต่อไปสิหิวมากเลยอ่ะ
<laughs> เอา Mercedes เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่ามองฉันไม่ไส้กรอกสามขนาดนะจ๊ะไม่ว่าจะเปิดตัวมา
ใช่อืม
generation ไหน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 ก็ตามเนี่ย
นี่แต่รู้มาที่ยุโรปอ่ะ E-Class เป็นแท็กซี่นะ
ขายไม่ได้ บ้านเราก็เป็นลิมูซีนไง
จริง มันเป็นด้วยเหรอ อ๋อเป็นของ Uber ใช่ไหม
คือเป็นเครื่อง ซี ดี ไอ ด้วยเร่งกันทีโอ้โหเหมือนไฟไหม้ท่ออ่ะเออปั๊มพังหมดแล้วปั๊มบงปั๊มบอส
ควันดำเลยอืมอ่าแล้วไงต่อ โอ้ย
แล้วก็เป็นที่บอกว่าเป็นขวัญใจรถเศรษฐีเนี่ยคือเปิดตัวโฉมใหม่มาอีกแล้วจ้าแต่นางก็ครวญเลย
อ่า นางก็ครวญเลยว่า
ครวญ โอดว่าอย่ามองฉันเป็นไส้กรอกสามขนาดเลยนะจ๊ะเพราะว่าถึงแม้ฉันจะเหมือน C Class และ S Class ก็ตาม
คือต้องบอกงี้คุณผู้ชมตอนนี้นะในวงการรถยนต์มันจะมีคำว่าไส้กรอกสามขนาด
อืม
มันหมายความว่ารถยนต์ในยี่ห้อเดียวกันอ่ะอย่างเช่นอย่างสมมติอะไรดีอ่ะ บี เอ็ม อย่างเงี้ย
อ่า
ซีรีส์สามซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ดเนี่ย
แม่งหน้าตาเหมือนกันเป็นแถวเลย
หรือว่าไม่ต้องอื่นไกลอ่ะอีเบนซ์นี่อ่ะเบนซ์เนี่ยดูนะ
แยกไม่ออกเลย
C class S class E class นะ
เอาจริงๆจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ
อืม
วิ่งอยู่กลางคืนน่ะ
ตาลายมะ
มองมองตามไกลๆอ่ะแยกไม่ออกเลย E C หรือ S อ่ะ
อ่ะรุ่นใหม่เนี่ยเส้นสายก็จะดูอ่อนช้อยมากขึ้นดูสิเนี่ยหูมืองอนเลยค่ะรำวงกันได้สวยงามเลย
อืม มีความโฉบเฉี่ยว
มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆมากมายเลยให้ได้สงสัยกันว่าเอ๊ะ
เออ มันจะซ่อมแพงไหม
แล้วตอนนั้นมันเสีย เออซ่อมแพงไหมอะเพราะว่าเบนซ์ E-Class รุ่นเก่าๆอ่ะ
เออ รุ่นเดิม <laughs> ตอนนี้จอดจอดรออะไรกันอยู่เป็นตับเลย
E-Class รุ่นเก่าๆอ่ะ โอ้ยแพงอ่ะเออไม่ว่าจะเป็นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่เขาเคลมว่าเขาสามารถกล้องไหนคะกล้องนี้เขาสามารถขับขี่กึ่งอัตโนมัติได้ความเร็วสูงสุดถึงสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
เออ ไม่ เนี่ยเห็นไหมมีข่าวเรื่องความเร็วอัตโนมัติมาเล่ากันทุกวีคเลย
เออเราก็เบื่อแล้วเหมือนกันเนาะ
บ้านเราจะขับได้จริงเหรอวะถนนเนี่ยเอาลำพังคนขับปกติอะถนนยัง
โอ้ อยากสลวนเลยอ่ะเอออีกระบบหนึ่งที่แบบว่าไม่พูดถึงไม่ได้นวัตกรรมนี้
อ่า
รีโมทเข้าจอดในที่แคบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
โนจ้ะเบนซ์เธอไม่ได้ใหม่จ้ะ บี เอ็ม ก็เปิดจากซีรีส์เจ็ดไปแล้ว
ไม้ บี เอ็ม อ่ะไม่เขาอย่างนี้เบนซ์นี่เขานี่เลยนะเขาบอกว่า
ไม่
คือ บี เอ็ม ยังต้องใช้รีโมท ของรถใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือแค่มีแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนแล้วก็มานั่งหมุนหมุนไถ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 ให้รถมันแบบเข้าออก
เออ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  โอเค get แล้วระบบนี้มาจากอินคาเน็ตเลยค่ะ จริง
อินคาเน็ตมีด้วยเหรอ
ต่อยอดจากอินคาเน็ตมา
อินคาเน็ตไม่สามารถจอดอัตโนมัติได้
ภายในเนี่ยก็อลังการดาวล้านไก่กว่าไก่ล้านดวงไปเลย
พี่ไก่ พี่ไก่เวลาหยุดก็มา
บอกว่า ด้วยแผงหน้าจัดขนาดจอ
แผงอะไรนะแผงหน้าจัดแผงหน้าจัดขนาดจอ
แผงหน้าปัด ด้วยแผงหน้าปัดขนาดจอ แอล ซี ดี สิบสองนิ้วมีให้สองแผงเลย
ใช่นี่ยาหรือว่าแผงหน้าปัด
มีทำไมถึงสองแผง
เพราะว่าเวลาปวดหัวก็จะได้กินยาได้ง่ายๆว้ายก็คือแบบว่าการออกแบบเนี่ยหรูหรามากๆแล้วก็ดูนะการตัดเย็บหนังเหนิงเลยเขาเนี่ยโหฆ่าวัวไปกี่ตัวก็ไม่รู้
คืออะไร อ๋อ เออ
ฝีเย็บได้ดีมากเลย
ออกแบบภายในที่หรูหรามากกว่าเดิม
สวย ข่าวต่อไปเลยดีกว่า
เชฟโรเลต
ปล่อยโบลต์
โบลต์
รถสายฟ้าราคาถูกยุคใหม่
รถสายฟ้ารุ่นนี้เนี่ยเขาได้ข่าวเลยว่าไม่ได้ชาร์จผ่าน
คุณผู้ชม
plug-in นะจ๊ะ
ทำไมชาร์จผ่านอะไรอ่ะ
ขับอยู่กลางสายฝนแล้วรอบเป็นสายล่อฟ้า ฟ้าฟ้าผ่าก็ชาร์จ
ไม่ใช่ไหม โอ้ยนี่ไม่ได้จะเมานะแต่รถยนต์ยุคใหม่สมัยนี้เนี่ย
เออ เออ
มันเข้าใกล้ความเป็น gadget เป็นโทรศัพท์มือถือเป็นแท็บเล็ตขึ้นทุกทีทุกทีคือรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยเชฟโรเลตเขาก็เลยคิดใหม่ทำใหม่ใช้พลังไฟฟ้าและสามารถแล่นได้ไกลมากถึงสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง
อืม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  สามสิบ เออ แล่นได้ไกลถึงสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยหมายความว่าทำระยะทางนะคุณผู้ชม
อืม
จากในการชาร์จไฟเต็มได้สามร้อยยี่สิบกิโลเมตรแต่ไม่ได้หมายความว่าทำความเร็วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสน
ใช่ อ่าเพราะว่าหลายๆคนจะคิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะบางทีอ่ะความน่ากลัวคือจะไปตายกลางทางเพราะแบตหมดไงราคามันยังย่อมเยา
เออ อ่า
มากคือถ้าเทียบกับระยะทางวิ่งแบบนี้ราคามันถือว่าย่อมเยามากๆเพราะรถไฟฟ้าส่วนใหญ่มันแพง
อ่าอ่าไปดู ไปดูรูปไปดูรูปรูปลักษณ์เนี่ยก็เป็นสไตล์กึ่งมินิ
อ่ารูปก็มี
เอ็ม พี วี นะจ๊ะ
เออก็จะดูแบบว่าก็ดูสายฟ้าฟาดอยู่เหมือนกันนะ
เออ เข้าเทรนรุ่นใหม่ที่เลิกสนใจรถมีตูดภายในเนี่ยก็อเนกประสงค์มากนะ
ภายในเนี่ยประสงค์และฉลาดล้ำเลยอะเพราะว่า
อืมอืม ด้วยอะไรจ๊ะด้วยอะไรจ๊ะ
หน้าจอตรงกลางคุณผู้ชมหน้าจอตรงกลางนานเหมือนนี่เลยเป็นเหมือน
ทำไม
widget หน้าจอของแท็บเล็ต Android อ่ะ
อ่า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 
คือแบบแท็บมันสามารถแบบนี้นะเลือกได้เลยว่าแต่ละหน้าจอจะเป็นยังไงพ่อขับแม่ขับลูกขับจะเป็นหน้าจอยังไง
เออเออ เลื่อนกันไปเลยเลื่อนกันไปเลยหน้าใครเลื่อนเออ
สลับหน้าเออ นี่เป็นไงสัปดาห์นี้รถใหม่นี่มันแน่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 น
รถใหม่ก็แน่นแล้วก็รถที่ขับอัตโนมัติก็มาโผล่ในรายการอีกแล้ว
ใช่ไหม
อืม
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับช่างกันเถอะคร
ช่างกันเถอะจะพาไปไหนอะช่างกันเถอะอะ
ับ
กลับเข้ามาสู่ในช่วงช่างกันเถอะ
ช่างกันเถอะช่วงนี้นะครับเราจะหยิบเอาเรื่องราวพื้นฐานในการดูแลรถยนต์หรือความรู้ใหม่ๆเนี่ยนำมาเล่านำมาสู่กันฟังเลยเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่คนเขาก็ไม่เคยพูดถึงหรือบางทีพูดแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว หรือ
ไม่เข้าใจเลยเพราะว่าพูดภาษาอุ้ยไม่ใช่
ใช่ เป็นเรื่องง่ายๆคุณผู้ชายต้องรู้จริงนะครับคุณผู้หญิงก็ต้องรู้ทันคนเก้งกวางอย่างเธอเนี่ยก็ต้องรู้ไว้ด้วย
เรนเดียร์มะไม่ใช่เก้งกวางวันนี้เรามี
นั่นแหละ
trick เอาตัวรอดดีกว่าเป็น skill ชีวิตนะคะ เคยไหมบางที
Survival
ที่แบบว่ารถดันไปตายกลางทางเพราะว่าแบตมันหมดอย่างเงี้ย
รถรถใช่ไหม
รถไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้ตายกลางทาง
เออ
แล้วเราอ่ะต้องพ่วงแบตกันยังไงเฮ้ยเพิ่งเห็นอ่ะนี่ไงงูเหรอไม่ใช่มะ อ่ะคุณผู้ชมเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการพ่วงแบตเบื้องต้นอ่ะเราเป็นยังไงเราไปพ่วงแบตให้เป็นกันดีดีกว่า
ไป
เดี๋ยวน้องกับเต้จะเป็นคนสอนเองพี่เติ้ลก็พักไปก่อน
ได้
โอเคมะ
คุณใช้ร่างกายเปลืองไปเถอะไป
ไปดีกว่าปะ บอกเขาไปเลย
เราจะมาพร้อมกับการจำแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ
เราจะมาสอนทุกคนพ่วงแบตแบบง่ายๆเป็น basic basic ที่ทุกคนต้องทำเป็น
อืม ใช
ผู้หญิงสมัยนี้ก็ต้องทำเป็นถ้าสวยจริง
่ ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูก
I never give anything without expecting something in return. I always get.
ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่สมมุติว่าคุณเสียบกุญแจสตาร์ทปุ๊บมันมีเสียงแช็คแช็คเงี้ย แล้วเราสตาร์ทเรายิ่งสตาร์ทหลายๆครั้งเนี่ยมันกลายเป็นว่ารถเงียบไปเลยอย่างเงี้ย
เช็ค คือยังไงคือสตาร์เสียงสตาร์มันจะไม่แข็งขันอย่างนี้
เออสตาร์ทรถ ใช่เสียงสตาร์ทไม่แข็งขัน
คือจะอ่อนแรงคือนางจะว่าปวกเปียกไป
ใช่ และที่สำคัญเข็มความร้อนแล้วก็เข็มน้ำมันมันจะดีดกลับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะพ่วงแบตเราต้องใช้อะไรบ้างเต้
หนึ่งนะครับ เราต้องมีสายพ่วงแบตนะครับสองต้องมีรถยนต์ที่ใช้ในการพ่วงแบต เขาเรียกนี่ไงเขาเรียกว่าการจำแบตของแท้ใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องจำตัวเองก่อน โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยพอก่อนเดี๋ยวเหนื่อย
โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย
สายพ่วงแบตนะครับจำไว้เลยว่ามันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับจำง่ายๆถ้าใครจำไม่ได้ว่าสีอะไรขั้วบวกสีอะไรขั้วลบเนี่ยจำง่ายๆเลยสีดำเนี่ยมันจะเหมือนคนใจดำครับ
อ่า
มันจะเป็นขั้วลบ ส่วนสีแดงก็ไม่ต้องบอกอยู่แล้ว
สีได้คนสดใสอย่างเรา
ขั้วตรงข้ามของขั้วลบคือ
ขั้วบวก
ถูกต้อง
มีขั้วทางเลือกมั้ยเหมือนเพศทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
มีแค่สองอันใช่ไหม
มีแค่สองอันอ่ะ
คนพลังแรงสุด
ต่อไปก็ต้องเป็นหน้าที่ของตอยเลยนะครับก็คือ
ทำไม
ไปหารถยนต์ที่จะมาใช้พ่วง
นี่คืออุปกรณ์อย่างที่สองเหรอ
แบตเตอรี่
รถพ่วง
แบตเตอรี่ไม่ใช่ไม่ใช่รถพ่วง รถยนต์รถธรรมดานี่แหละ
คือว่า คือว่าบางคนจะไปหารถนี่ไปถนนใหญ่นะจะไปโบกรถสิบล้อขอให้รถพ่วงมาพ่วงไม่ได้
เออ ไม่ใช่อันนั้นใหญ่ไป
เขาก็มาช่วยเลยไม่ได้แบตเตอรี่คนละอย่างต้องหารถยนต์ใช่ไหม
อืม ใช่แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปเนี่ย
เดี๋ยวเราเรียกรถ ฮะ
ดูเครื่องแต่งกายซิเหมาะเหมาะหรือยัง โอเคไหนหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย
เหมาะนะ วันนี้อุตส่าห์วิใส่ขาสั้นมาพอดีเลยต้องเรียกได้เยอะแน่ๆเลยวันนี้
เออเออนั่นแหละ
เห็นไหม
นั่นแหละครับแล้วก็เวลาไปโบกเนี่ยก็ทำกิริยามารยาทดีๆงามๆกราบงามๆสักนิดนึง
เออ เพราะเราไปขอความช่วยเหลือเขาใช่ไหม่
ใช
ถ้าเกิดว่าใครมา
อย่าเหวี่ยงใส่ไม่ได้
ถ้าใครกวนฉันเนี่ยฉันเหวี่ยงกับรองเท้าเลยนะ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีคนมาช่วยนะครับ
ตรงนี้ เอาเหรอเราต้องไปเรียกรถตรงไหนอะ
อ่ะไป
อุ้ยตรงนั้นมีหนึ่งคันพอดีเลย
ริม
คุณลุงครับขอยืมรถหน่อยได้ไหมครับ ขอยืมรถหน่อยได้ไหมครับ ขอไปจำแบตครับ รถคันนี้ไม่มีเจ้าของรถเหรอคะ คืออยากจะถามว่าอ๋อที่ปะฝากระโปรงอยู่นี่
ก็เมื่อกี้ขอคุณลุงแล้วไง
อ๋อรถที่มาให้ความช่วยเหลือเราเนี่ยเราก็ต้องทำการแนะทางหรือว่าแนะแนวว่าจะจอดยังไงให้มันถูกต้องอย่างเช่นรถบางคันเนี่ยแบตเตอรี่มันอาจจะแบบว่าอยู่เยื้องฝั่งซ้ายลึกเข้าไปข้างในหรือเข้ามาข้างนอกข้างหน้าตัวรถเนี่ยเราต้องจัดรถให้ดีบางคนจะพ่วงแบตหันตูดให้กันไม่ได้
อือฮึ อือฮึ ไม่ได้อันนั้นตีชิง
มันจะไปจำยังไงเออมันไม่ได้เออเราก็เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันอยู่ตำแหน่งไหนเราจะได้ปรับรถได้ถูก
อ่า
ซึ่งคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเห็นไหมจะอยู่แบบ
โอ้ยพอดีเลย
มันจะอยู่แบบว่าค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็อาจจะเอาไปแบบว่าเทียบใกล้ๆชิดๆหน่อยเดี๋ยวไปชนเขานะ
อืม
เดี๋ยวปรากฏต้องเรียกประกันมาแทนไม่ต้องเรียกคนมาช่วยละ
ขั้นตอนการพ่วงนะครับเราก็ต้องพ่วงขั้วบวกก่อนนะครับ
เพื่อความอะไรเต้
เพื่อความปลอดภัย
เอาไม่ใช่เพื่อความแบบว่าสะใจหรอแบบฉันอยากจะใช้ขั้วบวกฉันเกลียดขั้วลบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอก็เวลาเราพ่วงแบตนะครับเราจะพ่วงในลักษณะเป็นแบบสายเป็นเส้นๆไปเราจะไม่พ่วงเป็นรถเป็นคันๆไปก็อย่างเช่นอย่างนี้เนี่ยพอพ่วงพอพ่วงขั้วบวกของรถฝั่งที่จะช่วยเราเสร็จเนี่ยเราก็เอาอีกปลายหนึ่งอะอาเต้
ใช่แล้วครับ พ่วง
เราเป็น
รถของเรา
เราเป็นสาวอ่อนแอเราทำอะไรไม่ได้
โอเค
บอก
เฮ้ยตรงไหนทำไมมันเยอะจังเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยว
เงิบตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงนี้เราเคยเราเคย
ตรงนี้เหรอขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องไปสตาร์ทเครื่องรถของอ่ารถผู้ช่วยเหลือนะครับสตาร์ทแล้วก็เร่งเครื่องประมาณ
รถผู้ช่วยเหลือ
หนึ่งพันห้าร้อย รอบ
ถึง สองพันรอบ
ถึงสองพัน รอบเป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ
ใช่แล้วอย่าไปเร่งถึง redline นะรถเขาพัง
เฮ้ยติดแล้ว ยอด อ่ะไป ติดแล้วติดแล้ว
เป็นยังไงบ้าง เราไปกินข้าวได้แล้วใช่ไหมรถที่แบตหมดเนี่ยเราสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการดับเครื่องรถที่มาช่วยเหลือนะจ๊ะ
อือหือ
พอเราดับเครื่องเสร็จเนี่ยเราก็ทำการถอดสายขั้วลบก่อน
ขั้วลบก่อนนะครับ
เราก็ทำการถอดเป็นสายๆไปนะฮะ
โอเค
ถอดออก
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการจำแบตในวันนี้แล้วเราขอขอบคุณรถผู้ช่วยเหลือนะฮะที่ถึงแม้ว่าจะหาเจ้าของไม่เจอต้องขอขอบคุณมากจริงๆตรงนี้
สำหรับคนที่ใช้รถเป็นประจำนะครับแบตเตอรี่เนี่ยปกติมันจะมีอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่สองปีถึงสามปีใช่ไหม
เออแล้วแต่คนเนอะแล้วแต่คนโดยเฉพาะคนที่ขับรถตอนกลางคืนบ่อยๆหรือว่าคนที่ขับร่ถในการจราจรติดขัดมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ทำให้แบตเนี่ยเสื่อมได้เร็วก็ต้องระวังผู้หญิงคนไหนหรือว่าผู้ชายคนไหนหรือว่าเก้งกวางที่ไม่รู้ว่า
ใช อือฮึ
แบตเตอรี่ของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนก็ให้ร้านแบตเตอรี่เนี่ยเขาช่วยดูให้ก็ได้หรือว่าลอง search อินเทอร์เน็ตว่า
อืม search ใน Google ดูใช้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประโยชน์
ว่ารถ
นี่เวลาจะพ่วงบงพ่วงแบตเนี่ยก็มองซ้ายมองขวาดีๆหรือถ้าท้ายรถตัวเองเนี่ยมีอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย
อืม เออ เออ
ก็อย่าลืมเอามาตั้งไว้กลางทางนะจ๊ะ
นี่ ทิ้งไว้กลางทางแบบ potato เลยแล้วก็ไม่อย่างนี้ไอ้นี่ก็ไม่ใช่นี่ด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่ slate หนังนะไม่ใช่ว่าเอามาแบบว่าถ่ายทำได้แล้ว
สาระไหมสาระไหม
เห็นมาวิธีการพ่วงแบตเนี่ยไม่ยากแล้วก็มีหลักการจำง่ายๆเลยง่ายเหมือนพ่วงสายโทรศัพท์เลยพี่เติ้ล
เอาขั้วบวก จิ้มกับแบตแล้วขั้วลบมาจิ้มกับนม
โอ้ยคุณผู้ชมพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเก้งครับ
เก้งเหยียบมิดแล้วเทปเนี้ยโอ้โหแบบโอ้โหโอ้โหเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเลยอ่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของเรนเดียร์ gear ห้าและคุณผู้ชมกับช่วงเก้งเหยียบมิดครับวันนี้นะฮะโอ้พิเศษมากๆอีกแล้ว
เก้งเหยียบมิด พิเศษอีกแล้ว
พิเศษทุกสัปดาห์เลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฉันโมหรือเปล่าแต่ไม่ได้โมงอ่ะ
พิเศษทุกเทปเลย มีนมใช่ไหมเทปเนี้ย
ไม่ไม่มี
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้แปลงคืออย่างนี้สัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้ไปเหยียบกันนอกสถานที่
เออ ไปกับนกพิราบ
แต่ว่าเราจะไปไหนเราจะเหยียบรถอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม
ไป ไปดูเลย
แต่จะมีการชาร์จไฟเพิ่มขึ้น แต่จะไม่ใช้จนต่ำกว่าจุดจุดนั้น แล้วก็ที่สำคัญต้องเลือกโหมดการขับขี่ที่เรื่องมีสี่โหมดเมื่อกี้ ปกติเหมือน ปกติเหมือน BlueTEC ไฮบริดเดิมนี่แหละครับ แต่ถ้าเป็น E mode เนี่ยก็คือ
ใช่เพราะวันนี้นะครับเรามาที่เชียงใหม่นั่นเอง
ใช่แล้วแล้วเราก็มาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษพิเศษพิเศษเลย
แล้วก็พบกับเก้งตัวจริงด้วยวันนี้ที่เชียงใหม่ได้ข่าวว่ามีหลายตัว
ไม่ใช่
พบกับคุณ Mercedes-Benz
อ่า C Class อ่าสวัสดีคร
C-Class นั่นเอง สวัสดีครั
บั
บ
อ่าแล้วยังไงต่อสวัสดี
แต่จะเป็น C อะไรต้องไปดูนะ
ใช่แล้วจะพี่เออ
จะเป็น C เลี้ยวจะเป็น C เลียด จะเป็น ซี โฟร์ หรือจะอะไรดี
เออ ไม่รู้แต่รู้รถคันนี้
ทำไม
มีหลายโหมด
มีหลายโหมดเหมือนอารมณ์ไบโพล่างงไปหมดแล้ว
ใช่ เออมีหลาย E มากเลย
เหมือนพิธีกรไงมีหลายโหมดไบโพล่าแล้ว
<laughs>
คือเมื่อวานเนี่ยเราได้ขับรถมาจากเชียงใหม่ใช่ไหมครับมาถึงที่เชียงรายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะค่ำมากแล้ววันนี้ก็ตื่นเช้ามาแต่เช้าตรู่เลยเพื่อจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเมื่อวานเนี่ยเราขับ ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid รถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นล่าสุดจาก Mercedes-Benz เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
คันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ C Class ทั่วๆไปที่เคยขายในบ้านเรามาก่อน โดยที่คันนี้เนี่ยมันมีระบบ plug-in hybrid ที่เราเนี่ยสามารถนำเอาปลั๊กไฟของ ไอ้อะแดปเตอร์ชาร์จนี้เนี่ยไปต่อกับไฟบ้านได้เลย โดยที่ รถคันนี้เนี่ยมันเป็นไฮบริดรูปแบบใหม่ มันเป็นระบบไฮบริดที่สามารถใช้มอเตอร์ไฟฟ้าผสานการทำงานกับเครื่องยนต์และทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid เนี่ยมันใช้เทคโนโลยี Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากในเมืองไทยเพราะว่าเราสามารถใช้รถยนต์รุ่นนี้เนี่ย ไปเสียบปลั๊กชาร์จกลับบ้านได้เลยทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถรับจากไฟบ้านได้ คันนี้เนี่ยถูกแต่งตกแต่งด้วยแนวสปอร์ตมาก เพราะว่าเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic ฉะนั้นเนี่ยภายนอกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีความสปอร์ตแล้วก็มีความดุดันของมันมาก นอกจากสีตัวถังที่เป็นสีดำแล้วเนี่ยล้อก็จะสวยมากๆเลย แล้วก็เส้นสายเราว่า Mercedes-Benz C-Class เป็นรถยนต์ที่สวยที่สุดในระดับเดียวกันคันหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าเส้นสายมันค่อนข้างดูลงตัว แล้วก็ดูคล้ายๆกับ Mercedes-Benz S-Class ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ของ Mercedes-Benz เนี่ยย่อส่วนลงมานั่นเอง การตกแต่งข้างในเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบแก่หรือว่ามันไม่ได้วัยรุ่นจนเกินไป คือวัยรุ่นขับก็ไม่ได้เกลียด คนที่มีอายุใช้ก็ยังแบบเข้ากับมันได้ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบช่องแอร์ ช่องแอร์คล้ายๆบขสเนาะแต่จริงๆแล้วมันให้แอร์ออกมาแบบดีมากเลยอะแล้วก็หน้าจอมาตรวัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นหน้าจอสีตรงกลางขนาดใหญ่มาก ข้อมูลต่างๆที่แสดงออกมาก็ชัดเจนด้วย รวมถึงเบาะนั่งพวงมาลัย จับกระชับมือมากๆ เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งแบบสบายแล้วก็แบบสปอร์ตมากๆเลย
การออกแบบเล็กๆน้อยๆรายละเอียดต่างๆ เรื่องของความพรีเมียมของ texture ของไม่ว่าจะเป็นการกัดลายของเบาะหนังคอนโซลหน้าหรือรวมไปถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของปุ่มระบบ command เนี่ยมันก็ยังมีความมีความพรีเมียมมีความดูดูดีอยู่
ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยลืมภาพลักษณ์รถยนต์ไฮบริดเดิมๆทิ้งไปให้หมดเลย เพราะว่าจากเดิมเนี่ยรถยนต์ไฮบริดเราจะคือส่วนตัวนะจะมีความโรคจิตอย่างหนึ่งก็คือว่า จะไม่ชอบให้เครื่องยนต์ติดจะรู้สึกว่าแบบเออถ้าไฟฟ้าทำงานเยอะๆมันจะประหยัดมาสายประหยัดไงไม่ได้สายซิ่งฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ขับเราก็จะพยายามเลี้ยงคันเร่งเพราะว่าถ้าเกิดเราแตะคันเร่งมากไปเครื่องยนต์มันก็จะติดขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่กับ c สาม ห้า ศูนย์ อี รุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันสามารถทำให้แล่นด้วยพลังไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไกลถึง สามสิบเอ็ด กิโลเมตรถ้าเกิดชาร์จจนเต็มอย่างเงี้ยฉะนั้นบางคนที่ทำงานใกล้ๆอ่ะเครื่องยนต์ไม่ต้องติดเลยนะขับไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วก็แบบไปกลับบ้านได้เลยอย่างเงี้ยหรือขับไปถึงที่ทำงานก็ชาร์จไฟต่อกลับจากที่ทำงานก็ขับด้วยไฟฟ้ากลับบ้านอย่างเงี้ยประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะเราชอบตรงจุดนี้ของระบบนี้มากๆเลยอะ
ระบบไฟฟ้าทำงานคู่เครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถรีดพละกำลังออกมาได้ค่อนข้างที่มีกำลังค่อนข้างสูงทำให้เราทำความเร็วในการเดินทางได้ไม่ว่าจะเป็นในในย่านชุมชนที่ต้องใช้ไฟฟ้าล้วนหรือในย่านที่มันเป็นถนนที่มันเป็นไฮเวย์ที่ต้องใช้ความเร็วสูงๆอะไรพวกเนี้ยมันก็ทำความเร็วได้แบบว่าเดินทางแบบค่อนข้างดีมากอะให้ลืม character ของรถไฮบริดที่มันเป็นที่ขายอยู่ในบ้านเรามาก่อนหน้านี้ไปได้เลยเพราะว่ารถไฮบริดคันนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นรถผักอะมันเป็นรถผักมันก็อาจจะเป็นรถผักนะจะเป็นผักแบบผักกิมจิอะผักที่มีการปรุงแต่งแล้วอะเป็นผักที่มันแซ่บมันเป็นผักที่เปรี้ยวเป็นผักที่เผ็ดอะเพราะว่ามันมันอย่างที่บอกไปว่ารถไฮบริดก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นรถที่ขับแบบ
แซ่บ
เรื่อยๆเนืองๆกดคันเร่งลึกหน่อยก็เครื่องติดแล้วความเร็วเกิน สี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปเครื่องก็ติดแต่นี่เนี่ยกดคันเร่งลึกๆเครื่องก็ไม่ติด กดคันเร่งลึกๆความเร็วก็กวาดขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรโดยที่เครื่องยนต์ไม่ติดอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันมหัศจรรย์มากก็คือ เราข้ามมาอยู่ในอีก generation หนึ่งของยุคไฮบริดแล้วอ่ะมันไม่ใช่ generation ไฮบริดของยุคแรกๆแล้วมันเป็น generation ใหม่ที่ ระบบไฮบริดมันก้าวไปไกลมากพัฒนาไปไกลมาก
ถ้าเกิดปรับเป็นโหมดสปอร์ตการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย พละกำลังทั้งหมดมันจะออกมาควบรวมกันจนทำให้แบบอัตราเร่งเนี่ยมันแบบแซ่บเผ็ดมากๆเลยอ่ะ
เราขับจากเชียงใหม่ขึ้นมาเชียงราย โดยที่สภาพการขับขี่เนี่ยถนนเนี่ยมันเป็นทางคดเคี้ยวทางโค้งมากเลยเจ้า ซี สาม ห้า เจ้า ซี สาม ห้า ศูนย์ อี plug-in hybrid คันนี้เนี่ยช่วงล่างมันเนี่ยมันสามารถให้ความมั่นใจในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นความเอ่อถนนที่มันมีทางโค้งโค้งหักศอกโค้งมากโค้งน้อยอะไรพวกนี้เนี่ยมันสามารถตอบสนองผู้ขับขี่ให้รู้สึกว่ามั่นใจระบบช่วงล่างเนี่ยมันเป็น Airmatic มันสามารถเลือกโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต Sport Plus อะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นโหมดการขับขี่แบบธรรมดาทำให้เรารู้สึกว่า มันมีโหมดการขับขี่ที่ให้เลือกในยามเดินทางที่จำเป็นเนี่ยได้หลายรูปแบบด้วยกัน
Mercedes-Benz เนี่ย เขาก็ให้ความมั่นใจด้วยการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง สิบ ปี ถ้าเกิดว่าเราเป็น maintenance กับเขาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงเขาสัญญาว่า ช่างที่ศูนย์บริการเนี่ย คือได้รับการอบรมเป็นเวลาล่วงหน้ามาเป็นปีๆแล้ว ฉะนั้นเนี่ยความพร้อมของเรื่องอะไหล่แล้วก็ความรู้ของช่างความชำนาญของการซ่อมเนี่ยจะต้องพร้อมกับการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆ
Mercedes-Benz C สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้นะครับมันเหมาะกับคนที่ชอบพละกำลังในการ ในการขับรถเป็นคนชอบขับรถอะแต่ชอบรถ performance จัดๆสูงๆแต่ยังไม่อยากขยับไปซื้อรถในกลุ่มที่มันเป็นรถไซส์ใหญ่
เหมาะสำหรับคนที่มองหาความแรงและความประหยัดอย่างแท้จริงที่ไม่เหมือนกับรถยนต์ไฮบริดที่เคยขายในเมืองไทยมาก่อนในราคาที่เริ่มต้นเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฉะนั้นใครที่มองหารถยนต์ที่ดูหรูหราแล้วก็มีการขับขี่ที่ได้ทั้งหมด comfort แบบสบายนุ่มนวลรวมไปถึงความสปอร์ตที่ขับสนุกมากๆเนี่ยต้องห้ามพลาดจริงๆกับ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี Hybrid และทั้งหมดนี้คือ Reindeer Gear ห้า รายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับคุณผู้ชม
สามารถติดตามรับชมผลงานของพวกเรานะครับผ่านทางโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Instagram นะครับโดย search คำว่า Reindeer Gear ห้า
เรนเดียร์ เกียร์ห้า ตามด้านล่างนี้เลย search กันมาเลยรัวๆนะคะแล้วกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอยกับพี่เติ้ลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสำหรับสัปดาห์หน้าเราทั้งสองคนจะเข้า gear ไปหาอะไรก็ต้องติดตามที่นี่ในวันและเวลาที่คุณกำลัง
ใช่แล้ว ดูอยู่นี่เลย
ดูอยู่นี้เลยครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ตอยกับพี่เติ้ลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว
บายสวัสดีคร
สวัสดีครั บั
บ
ไปคุณพี่
อันนี้คือไปได้จริงๆใช่ไหม
จริง
ไม่ลวงเนาะ
ไม่ลวงแล้วก็จะต้องไปถึงกรุงเทพเลยคันนี้
มันติดเครื่องอยู่ปะ
ที่ดังโกงแกงนี่ไม่ใช่รถนะทะเบียน เข้า gear ไปหาอะไรดีคะคุณพี่
พี่ติดเครื่องแล้วเหรอ?